ที่ท่านฝึกทำไมเนี่ยฝึกเตรียมตัวเปลี่ยน ร่าง ไม่ใช่เปลี่ยนใจนะเปลี่ยนร่างท่าน ท่านอยากได้ร่างที่สวยๆงามๆหล่อๆท่านก็ฝึกที่จิตไม่ใช่ฝึกที่ร่าง แต่ท่านเอาร่างมาด้วยไง มันครบองค์ประกอบของกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ครบองค์ประกอบของกรรม คือส่งผล อนาคตคือส่งผลทั้งกายวาจาและใจ ชัดเจนนะจ๊ะ <laughs> หลวงพ่อท่านให้เรามาฝึกทำไมล่ะ ท่านเองอย่าไปตื่นเต้นอะไรในโลกนี้ท่านบอกมันจะยากดีมีจนมันจะรวยมันจะยังไงก็ตาม มันไม่ได้แตกต่างอะไรกับเราหรอก มันไม่ใช่รวยทุกชาติหรอกถ้ามันไม่ทำ ใช่ไหม ถ้าเองอยากรวยทุกชาติเองก็ทำฝึกดิ รวยแล้วเองตายเองก็เอาไปไม่ได้เนี่ย ใครเอาโลกนี้ไปได้ สมบัติพระสถานเอาไปไม่ได้เอาไปได้แต่ความรู้สึกอะ พระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสรู้ไปทุกองค์แหละ ท่านก็ไปแต่ความรู้สึก กรรม บารมีที่ท่านทิ้งไว้ในโลกมันก็อยู่ในโลกนะมันซ้อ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 นกันอยู่ นี่คือโลกเพราะฉะนั้นไม่ใช่ของใคร แล้วเรา เป็นมนุษย์ในโลก เรามีสิทธิ์เหมือนท่านเลย โลกมนุษย์เนี่ยเป็นของ มนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดอาศัยเกิดอาศัยตายอยู่เนี่ย เท่าเทียมกัน ใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่ต้องไปอิจฉาใครหรอก ไม่ต้อง เพราะเขาอยู่ไม่ได้ถึง100 ปีใช่ไหมล่ะ เขาก็อยู่ไม่ได้ เขาเกิดโดยกรรมเราก็เกิดโดยกรรม เวลาเราไปตายเราก็ตายโดยกรรมไง มีกรรมเป็นแดนเกิดไง มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย ทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆนะ เนี่ยปัญญาธิกะเนี่ย100 ปี สั้นมากและฝึกได้ดีด้วย ฝึก มีประโยชน์กับตัวเอง มีประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิด เป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด เราก็มีพวกไง ยุคนี้คนตายก่อนกำหนดเยอะ ยุคนี้คนมีอารมณ์ปั่นป่วนเยอะ ทำยังไงเขาให้เขาหยุด ให้รู้จักตัวเอง ก็ต้องมาฝึกไง ฝึกให้รู้จักตัวเองนะไม่ต้องรู้จักใครหรอก ถ้ารู้จักตัวเองได้ <laughs> มันก็รู้จักมนุษย์สัตว์วิญญาณได้แหละท่านบอก โหโคตรง่ายเลยฮะ ถ้าตั้งใจจริงๆง่ายๆเลยฮะ เราจะ คุยกับหลวงปู่คุยกับวิญญาณเนี่ยโอ้โคตรง่ายเลย มันก็เหมือนคุยกับมนุษย์เรานี่แหละ แต่มัน คุยง่ายกับมนุษย์หน่อย มนุษย์นี่ต้องเสียงถ้าไกลๆต้องเสียงดังหน่อย ถ้าใกล้ๆก็เสียงค่อยหน่อยแต่ในโลกวิญญาณเนี่ยมันต้องใช้เสียง นึกนี่ก็ไปถึงโลกธาตุไหนแล้วไกลมากเลยนึกเนี่ย เรานึกไปยุโรปไปถึงเลยนะเนี่ย ไอ้คลื่นโทรศัพท์เนี่ย7 ถึง 10 วิกว่าจะถึงอ่ะ ไอ้จิตเราเนี่ยนึกปั๊บถึงปุ๊บเลย ถ้าเราฝึกความรู้พิเศษนะ เรานึกไปเราเห็นภาพเลยเขาทำอะไร นี่คือศาสนาพุทธ หลวงพ่อจึงให้เรา มาทำฐาน ฐานนี่นะกรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิต จิตมีฐานให้รู้ พอรู้แล้วโอ้โห อยากเล่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ไม่มีฐานก็จะไปเอายอดแล้วบางคน ฐานยังไม่มีแล้วฝึกสักพักกูก็เบื่อแล้ว เบื่อแล้วขี้เกียจโอ้ยมันไม่ไหวเอาถอยเพราะไม่มีฐานไง ถ้าเรามีฐานน่ะโอ้ ยอด แน่นอนนะไปถึงแน่นอนนะกระเดือกถึงแน่นอนนะเพราะฐานแน่นไง เพราะนั้นท่านมาฝึกแล้วเนี่ย ท่านต้องพิจารณานะ คุณจะไปเชื่อใครท่านบอกหลวงพ่อจะบอกจะไปเชื่อใคร เขาจะว่าไงก็ฟัง แต่กูไม่เชื่อ ถ้าสงสัยหน่อยก็ประมาณ 30% ร้อยละ 30 จริงๆแม้แต่ตัวท่านเองเวลาอธิบายเนี่ยเองก็อย่าไปเชื่อ อย่าเพิ่ง เองต้องไปพิสูจน์ก่อนเองต้องไปสวดก่อน ประมาณนี้แหละ สวดแล้วก็พิสูจน์เป็นละลอกละลอกเป็นพัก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 ไป มันถึงจะเข้าใจจริงๆมันถึงจะมีความศรัทธามีความเชื่อ ประมาณนั้นแหละ จะว่า